العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านพี่น้องครับกลับมาพบกันนะครับใน การที่เราอยู่ดีมีสุข จะดูดีได้จะมีความสุขได้ ด้วยกับดุอา ด้วยกับดุอาของเรา ที่ร้องขอต่อใครครับร้องขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะดุอัลลอฮ์จงขอดุอากับอัลลอฮ์ตะดัรรุอะวะคีฟะ ด้วยกับความนอบน้อมและกับความกลัว นอบน้อมและกับความกลัวกลัวอะไรครับกลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นรอดพ้นจากการลงโทษของพระองค์ นะครับในวันกิยามะห์ เพราะผู้ใดขอเช่นนั้น ว่าโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ข้าพระองค์นั้นพ้นจากไฟนรกด้วยเถิดอัลลอฮุมมะอาจิรนามินันนาร อัลลอฮุมมะอาจิรนามินันนาร ขอวันละหลายครั้งโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ฉันนั้นรอดปลอดภัยจากไฟนรกด้วยเถิดโอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันรอดพ้นจากไฟนรกด้วยเถิดและเราไม่ได้ขอคนเดียวพี่น้อง เราขอให้กับตัวของเราขอให้กับภรรยาของเราขอให้กับสามีของเราขอให้กับลูกๆของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้บุพการีพ่อแม่ของพวกเรา ที่ ให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับรอดปลอดภัยจากไฟนรก นะ เพราะเราขอดุอาดูดิร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะโออัลลอฮ์ขอให้ชีวิตของฉันอยู่ในโลกดุนยาใบนี้ให้อะไรครับ อยู่อย่างดีมีความสุขวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะและอยู่ในอาคิเราะห์อยู่อย่างดีมีความสุข วะกินาอาซาบันนารและโออัลลอฮ์ได้โปรดให้ฉันนั้นรอดปลอดภัยจากไฟนรกด้วยเถิด เราร้องขอต่ออัลลอฮฺอักบัรนี่คือเราต้องร้องขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้นะครับ ได้รับคุณงามความดีได้มี ชีวิตที่ ยืนยาว มีชีวิตที่ ได้รับความสุข นะ ถามว่าเราจะมีความสุขได้ไหมถ้าหากว่าเราได้ใกล้ชิดอะไรครับ ใกล้ ชิดสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ เราจะดีใจไหมถ้าหากชีวิตของเรานี้ ได้อยู่ นะครับในสวนสวรรค์และเรานั้นออกห่างจากไฟนรก ดังนั้นชีวิตของเราต้องร้องขอกับอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้เรานั้นรอดปลอดภัย จากไฟนรกของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการที่นะเราจะรอดปลอดภัยจากไฟนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ได้นะครับเราก็มีสามารถที่จะทำให้เรานั้น มีหลายๆมิติหลายๆอย่าง ที่จะทำให้ตัวของเราเนี่ย ได้ รับนะครับ ความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อะไรครับให้ออกจาก ขุมนรกเช่น คนที่ถือศีลอด นะในหนทางของอัลลอฮ์ เช่นถือวันจันทร์ถือวันพฤหัสเนี่ย เขาจะอะไรฮะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ามันซอมะเยามันฟีซะบิลิลลาห์ใครก็ตามที่ถือศีลอดนะหนึ่งวัน นะหรือว่าวันหนึ่งในหนทางของอัลลอฮ์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บะอะดัลลอฮุวะญะฮูอานินนารซะบอีนะคอรีฟะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ ใบหน้าของเขานะห่างไกลจากไฟนรก10เท่าไหร่นะซะบอีนะคอรีฟะ70ฤดูกาล นะในการเดินทาง70ฤดูกาล อัลลอฮุอักบัร หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมเราจึงเห็นนะครับได้นะครับว่า บรรดานักวิชาการนะ ได้ ให้ความสำคัญ ถึงหะดีษต้นนี้นะครับว่าความประเสริฐของการถือศีลอดในหนทางของอัลลอฮ์ไม่ใช่แค่เพียง ให้ได้ผลบุญนะเพียงเท่านั้น แต่ที่เราทำเนี่ยเพื่อหวังให้เรานั้นออกห่างจากไฟนรกอีกด้วย ดังนั้น อัลลอฮ์ทรงรักผู้ศรัทธา และผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์รักนั่นก็คือผู้ศรัทธาที่ถือศีลอด นะ ผู้ศรัทธาที่ถือศีลอดถึงแม้ว่าเพียงเวลานิดเดียวก็ตาม เมื่อเขาใช้ประโยชน์นะครับ ในการ ถือศีลอดเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันหนึ่งสองวันสามวัน นะ แต่ถามว่า ราคาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้เท่าไหร่ครับ อัลลอฮ์70ฤดูกาล ดังนั้น เรา เป็นการสอนให้มุสลิมได้รู้ว่าการตั้งใจการตั้งเจตนาอันบริสุทธิ์ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเพื่อที่ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะโปรดปราน บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ จะรอดปลอดภัยจาก ไฟนรก หลุดพ้นจากไฟนรกดังนั้นนะฮะหลายคนนะฮะมีอะไรฮะ มีความรู้สึกว่าอัลลอฮฺสวรรค์ที่เรานั้นจะได้รับนะ มันก็ยากอยู่นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่หน้าที่ของเราเราจะต้องขอต่ออัลลอฮ์ให้รอดปลอดภัยให้รอดพ้นจากการ อะไรครับจากการที่เรานั้นนะจะถูกลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เรามาดูนิดหนึ่งนะครับว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษบุคคลที่อยู่ในขุมนรกของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางการลงโทษถามว่าทำไมต้องบอก พี่น้องเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ เพื่อที่จะให้พี่น้องนั้นอัลลอฮ์รู้สึกกลัว บางหะดีษรายงานนะครับว่า บุคคลที่ อยู่โดนไฟนรกนะ แม้กระทั่งนิดเดียวนะเหมือนบางที่รายงานท่านนบีรายงานนะครับว่าแค่เอาก้อนนะก้อนหิน ที่อยู่ในไฟนรกนะวางที่บนเท้า นะของคนคนหนึ่งนะทำให้สมองเดือด ทำให้สมองเดือดครับพี่น้องอัลลอฮฺอักบัรนี่เบาสุดนะ นี่คือสิ่งที่เบาสุดของการลงโทษของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขุมนรกครับพี่น้อง ทำไมเราจึงบอกว่าเพื่อที่จะให้เรานั้นรอดปลอดภัยให้เรารอดพ้นน้อยที่สุดเนี่ยสมองเดือดครับแค่เอาตั้งก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งเนี่ยทำให้สมองเดือดครับ อัลลอฮ์ของที่จะ สมองเดือดได้ของเราต้อง100 องศาใช่ไหม และนั่นน่ะก้อนนิดเดียวแต่ทำให้สมองเดือด คิดดูกันเลยกันร่างกายอะไรตาอะไรเนี่ยมันจะไม่ร้อนเผาไปหมดเลยฮะ ดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อันนิสา อัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลซีนะกะฟะรูบิอายาตินา แท้จริงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา ต่อ อายัดโองการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ซาฟะนุสลีฮิมนารอ เราจะให้พวกเขานั้นเข้าไปอยู่ในขุมนรก กุลลามานาฎิญัตจุลูดุฮุมบัดดัลนาฮุมจุลูดันฆอยรฮา ทุกครั้งนะครับที่ผิวหนังของเขาสุกไหม้เกรียม เราก็จะเปลี่ยนผิวหนังของเขา ให้เป็นผิวหนังได้ให้เป็นผิวหนังใหม่ ถามว่าทำไมลียูซีกูลียาซูกุลอาซาบเพื่อที่จะให้พวกเขานั้นจะได้ลิ้ม พอผิวหนังใหม่ก็จะรู้สึกว่ามันเจ็บมันจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดมากขึ้นไปอีกอินนัลลอฮะกานะอาซีซันฮะกีมา แท้จริงนะครับอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ นั้นพี่น้องครับ การที่เรา นะได้รู้ว่าการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่ใช่เรื่องเล่นมันไม่ใช่เบานะ มันไม่ใช่เบา ดังตัวอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอะฮซาบว่าอินนัลลอฮะละนัลกาฟิรีนอัดดะละฮุมซะอีรอแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาปแช่งเหล่าชนผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาและได้เตรียมนะไฟที่ลุกโชน นะ ลุกโชติช่วงนะครับไว้สำหรับพวกเขาคอลีดีนะฟีฮาอะบะดา เขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาลฮะ ลายาจิดูนะวะลียวะลานะซีรอ ในนั้นนะครับเขาก็จะไม่มีผู้ใดนะครับ ช่วยเหลือพวกเขา นะช่วยเหลือพวกเขา และไม่มีผู้ใดที่จะคุ้มครองพวกเขา เยามาตุกัลลาบุวูจูฮุฮุมฟินนาร อัลลอฮ์ได้เล่าต่อว่าวันที่ใบหน้าของพวกเขาถูกพลิกกลับไปกลับมาในขุมนรกนะ ยะกูลูนะยาไลตะนา อะตะนะอัลลอฮ์วะอะตะนัรรอซูล โอ้โหดูสิครับ ที่เขากล่าวว่ายังไงครับ คนที่ไปอยู่ในขุมนรกในวันนั้นพวกเขาจะกล่าวว่า โอ้ความรู้ทุกข์ระทมของพวกเราเอ๋ยหากว่าเราได้เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์ถ้าหากว่าเราเชื่อฟังปฏิบัติตามรอซูลมันก็จะดีนะ ใช่ไหมฮะ มันก็น่าจะดีกว่ามันจะดีกว่านี้เป็นนักหนา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอามาเล่าให้พวกเราฟัง เอามาเล่าให้พวกเรานั้นได้รับรู้ว่าการที่เรานั้น จะเป็นผู้ที่ ได้รับ การช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดปลอดภัยจาก ไฟนรกนั้นมันก็ต้อง เรียนรู้ถึง สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นะความน่ากลัว เช่นอัลลอฮ์กล่าวในซูเราะห์ฟาติรบอกว่าวัลลซีนะกะฟะรูละฮุมนารุญะฮันนัม บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยพวกเขาจะอยู่ในนรกยะฮันนัมเป็นการตอบแทน อัลลอฮุอักบัร ลายุกฎออะลัยฮิม ฟะยามูตูนวะลายุคัฟฟะฟุอันฮุมมิน อาซาบิฮากะซาลิกะนะจซิกุลลุกะฟูร อัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับ ไม่มีนะฮะผู้ไม่มีจะไม่ถูกตัดสินลงโทษให้กับพวกเขา นะเพื่อให้เขาได้ตาย คือการลงโทษนะมีเจ็บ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 นะเจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวดอย่างเดียว แต่ไม่ตาย เราเนี่ยนะ ถูกรถทับถูกนู่นถูกนี่ก็ทนเจ็บไม่ไหวตาย แต่นั้นเจ็บยังไงเจ็บไหวไม่ไหวยังไงก็ไม่ตายทรมานอยู่อย่างนั้น อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺบอกว่าวะลายุคัฟฟะฟุอันฮุมมินอาซาบิฮา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะการลงโทษของพระองค์นะมันจะไม่ถูกลดหย่อนให้แก่พวกเขา นะ และอัลลอฮฺจึงกล่าวบอกว่ากะซาลิกะนะจซีกุลละกะฟูรและนี่แหละเป็นการตอบแทนของคนที่ เนรคุณไม่ยอมรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่เขาระวังให้ดีนะฮะ ระวังให้ดีนะครับ การที่เรานั้นนะฮะไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ไม่เชื่อฟังในสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา แม้เราว่าจะขอดุอากับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าไรก็ตามแต่ เราไม่อะไรครับ ไม่ หาว่าอะไรคือทางรอดอะไรคือทางที่จะทำให้ฉันนั้นรอดปลอดภัยจากไฟนรก เราไม่หา ทีนี้ชีวิตผู้ศรัทธาในวันนี้ต้องหาแล้วนะครับ ว่าทางรอดปลอดภัยที่จะทำให้ฉันนั้นน่ะ ได้รอดปลอดภัยจากนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะกี้เรารู้แล้วคนปฏิเสธศรัทธา อัลลอฮ์นั้น จะให้สวนสวรรค์ อัลลอฮ์ขอโทษฮะใครปฏิเสธศรัทธาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาอยู่ในขุมนรก อัลลอฮฺอักบัร ดังนั้นเราดูอ่านในซูเราะห์ง่ายๆที่เราเคยดู นะอินนาจะฮันนะมะกานัตมิรซอดาแท้จริงนรกยะฮันนัมนั้นเป็นที่สอดส่อง ลิตอกีนะมาอาบาเป็นที่ กลับไปสำหรับคนที่ละเมิด ทีนี้เรารู้แล้ว คนที่ละเมิดคำสั่งตะกี้คนที่ปฏิเสธศรัทธาตอนนี้คนที่ละเมิด นะคนที่ละเมิด ดังนั้นพี่น้องครับ เราจะต้องเนี่ยนี่คือคุณลักษณะของชาวนรกคนที่ละเมิด ต่อไปนี้ฉันจะศรัทธาในอัลลอฮ์ยึดมั่นกับอัลลอฮ์ไม่เอาอะไรมาเป็นภาคีกับอัลลอฮ์ สองเราจะต้องไม่เป็นคนที่ฝ่าฝืนคนที่ละเมิดคนที่อะไรนะเกินเลยขอบเขตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านรอซูลได้บอกไว้ นะ ในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้อะไรครับให้ตัวบทกฎเกณฑ์ที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติ เราจะต้องทำแบบไหนไม่ใช่ร้องขอต่ออัลลอฮ์แล้วก็ทำผิดร้องขอกับอัลลอฮ์ก็ทำชั่วร้องขอกับอัลลอฮ์ละเมิดคำสั่งของพระองค์ ดังนั้น อัลลอฮ์กล่าวตรงนี้อินนะญะฮันนะมะกานัตมิรซาดะ นะลิตตาฆีนะมะอาบาสำหรับคนที่อะไรครับสำหรับคนที่ละเมิดฮะ เป็นยังไงครับลาบิซีนะฟีฮาอะฮกาบา พวกเขาจะอยู่ในนั้นเป็นเวลานาน ลายาซูกูนะฟีฮาบัรดาวะลาชะรอบาอัลลอฮุอักบัร ในนั้นน่ะเขาจะไม่ได้ลิ้มรสความเย็นเลย วะลาชะรอบและเครื่องดื่มอะไรก็ไม่มีอิลลาฮะมีมาวะกัสซากอไอสิ่งที่เขานั้นจะดื่มจะกินนั่นก็คือนอกจากน้ำเดือดและก็น้ำเลือดน้ำหนองอัลลอฮุอักบัรญะซาอาวิฟากอนี่แหละเป็นการตอบแทนที่คู่ควรในการที่พวกท่านปฏิเสธศรัทธาและก็ฝ่าฝืน ดังนั้นพี่น้องครับ เรา ไม่อยากให้ท่านทั้งหลายนั้น เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้ว เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเอาเราไปอยู่ในขุมนรก และอีกกลุ่มหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในซูเราะห์อัลกอมัรอินนัลมุจริมีนะฟี ฎอลาลิวะซุอรแท้จริงบรรดาผู้ที่กระทำผิด อยู่ในการหลงทาง เยามะ ยุสฮาบูนะฟินนาริอะลาวุจูฮิม ซูกูมัสสะ ซะกร อัลลอฮ์บอกกับพวกเราอย่างนี้นะครับ คนที่ กระทำความผิดนะผู้ที่มีความผิดนะ จะอยู่ในการหลงทางและเป็นบุคคลที่ถูก ไฟเผาไหม้ วันนั้นนะครับวันที่พวกเขาจะถูกลากเอาหน้าลากมากับพื้นมาและเข้าไปใน ขุมนรก จะมีเสียงกล่าวว่าเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษ ที่มีการเผาไหม้ของไฟนรกเถอะ ดังนั้นตรงนี้รู้แล้วนะครับว่า3แล้วนะ1คนที่ปฏิเสธศรัทธา2ผู้ที่ละเมิดที่จะได้รับ นะการตอบแทนเป็นขุมนรก3อัลมุจริมีนอัลมุจริมูนคือบรรดาผู้ที่กระทำความผิด นะ ผู้ที่กระทำความผิดดังนั้นเราจะหนีออกห่างจากอะไรครับ จากขุมนรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ ให้กับคนที่ละเมิดคนที่กระทำความผิดคนที่ปฏิเสธศรัทธาคนที่ทำตั้งภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องวันนี้นะครับเราจะอยู่ดีได้จะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นรอดปลอดภัยจากการลงโทษของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ นะ ขอให้เราทุกคนรอดปลอดภัยและขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอว่าอัลลอฮฺ โอ้อัลลอฮ์ขอให้เรานั้นได้รอดพ้นจากการลงโทษแห่งขุมนรกของพระองค์ด้วยเถิด อามีนยาร็อบบัลอาลามีนวันนี้อยู่ดีมีสุขก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์